เมื่อวาน เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สะกิดลุง
ค่ะ
ว่าลุง มองไปข้างหลังหน่อย ไอ้ที่เดินตามลุงมามันเหลืออยู่กี่คน
มาครบไหมระหว่างทาง
มันเหลืออยู่กี่คน
ออกไปตรงไหนหรือเปล่า เช็คแนวรบข้างหลังนิดนึง
ปรากฏว่า กระสุนตก
ค่ะ
เขาบอกว่าทำไมใจร้ายกับลุงจัง ทำไมจึงไปสะกิดลุงอย่างนั้น
ค่ะ
ทำร้ายผู้สูงวัย มันบาปนะตกนรกนะ
ใช่ค่ะไม่ดีค่ะ
ขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าคุณมีหลักฐานอะไร คุณมีหลักฐานอะไร
ที่มาบอกแบบนั้น
ทำไมจึงบอกว่าไม่มีใครเดินตามลุงแล้ว ต่อไปนี้ก็คือหลักฐานก็แล้วกันเขาพูดกันจัง
ค่ะ
เขาพูดกันจัง
ลือนะข่าวลือบางทีเป็นข่าวจริงที่มาก่อนเวลาก็มีนะ
เขาพูดกันจัง ถูกต้อง เขาพูดกันจัง เขาพูดกันว่าคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์อดีตรองหัวหน้าพรรคพปชร
ค่ะ
อดีตขุนพลคนสำคัญ คู่กายลุงป้อมณบ้านป่า หอบลูกหอบเมียและหอบน้องเมียออกจากบ้านป่า
ไม่อยู่แล้วบ้านป่า
ถูกต้อง
ไปดูกันไหม
ไปดูกันนิดหนึ่ง
นี่ค่ะนี่คือข้อมูลที่ลือกันมาเป็นซีรีส์แบบนี้เลยนะ เริ่มจากคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยคุณทัศนียารัตนเศรษฐ์เป็นภรรยาคุณวิรัชคุณทัศนาพรเกตเมธีการุณเป็นน้องเมียคุณวิรัชคุณตติรัตน์รัตนเศรษฐ์ลูกคุณวิรัชคุณทวิรัตน์รัตนเศรษฐ์ลูกคุณวิรัชมาหมดค่ะเมียน้องเมียลูก
โอเค ก็ตามข่าวระบุว่า
ค่ะ
ลาออกจากสมาชิกพรรคพปชร มันก็เป็นคำถาม ตัวโตๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลาออกแบบยกทีมยกครอบครัว
เมื่อวานนักข่าวก็เอาเรื่องนี้เอาปรากฏการณ์รัตนเศรษฐ์ทิ้งบ้านป่าตรงนี้ไปถามคุณสามารถเจนชัยจิตวณิช
ใช่ค่ะ
รองโฆษกพปชร องครักษ์พิทักษ์ลุงป้อม
ค่ะ
คุณสามารถตอบดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
ยังไม่ถึงเวลาเลือกตั้งเลยพี่เขาปลดทัพออกกันไปขนาด
ก็ดีแล้วฮะผมคิดว่าการเมืองก็จะได้เซ็ตเอาคนรุ่นใหม่ขึ้นมาได้อะคือผมกำลังคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีกับประชาชนด้วยซ้ำไปที่ประชาชนจะได้นักการเมืองคนรุ่นใหม่ได้คนที่ไม่ใช่ตระกูลใหญ่ได้ตระกูลใหม่ๆขึ้นมาบ้างที่จะทำเพื่อชาติบ้านเมืองหรือเราถ้าเกิดเอาแต่คนเก่าๆคนรุ่นใหม่ก็เติบโตไม่ได้คนใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาทำงานการเมืองก็ทำไม่ได้ผมคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พรรคพลังประชารัฐจะได้มีการ reorganize แล้วก็ปรับโครงสร้างในการทำงานแล้วก็ตอบกับนโยบายของประชาชนสิ่งสำคัญที่สุดคือการสื่อสารกับประชาชนทำยังไงให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นสถาบันทางการเมืองจะเป็นพรรคที่ปกป้องพ่อแม่พี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคได้ยกมือขึ้นเหนือหัว ในวันที่ได้รับการเลือกตั้งกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยท่านพูดอยู่ ชัดเจนเลยครับว่าจะต้องปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้ผมคิดว่าพรรคการเมืองที่เป็นอนุรักษ์นิยมทันสมัยอย่างพรรคพลังประชารัฐก็จะได้มีคนรุ่นใหม่ในการที่จะเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่หายไปถ้ายังมีคนเก่าๆอยู่คนใหม่เกิดขึ้นไม่ได้ครับเหมือนต้นไม้ฮะถ้าเราไม่เอาต้นไม้ต้นใหญ่ออกแล้วต้นเล็กๆมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ครับ
รับเลย
จะว่าแรงก็แรงนะ
แรงชัดตรง
คนบ้านใหญ่ออกไปก็ดีจะได้มีที่ว่างสำหรับคนรุ่นใหม่ๆ
คนรุ่นใหม่
แรง แรง
กึ่งไล่ไหมไปแล้วแล้วก็ยังไล่หลังเขาไปปะไล่หลังเขาไปไหม
แรงมาก พูดยากจริงๆ พูด เอาคุณพลคนใหม่ของลุงป้อมพูดอย่างนี้แรง
ค่ะ
ไปหรือเปล่า ดังนั้น
เราจะไปกันที่คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์อดีตรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะสวัสดีค่ะคุณวิรัชคะ
สวัสดีครับคุณวิรัชครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณ อมรรัตน์ครับผมวิรัชเศรษฐ์ครับ
ครับเอาคุณวิรัชครับ รองโฆษกคนใหม่ของพปชรให้สัมภาษณ์ห้าวจังเลยคนบ้านใหญ่ไปก็ดีจะได้มีที่ว่างสำหรับคนรุ่นใหม่ พูดอย่างนี้มันแรงไปไหมเนี่ย
ก็ปล่อยเขาเถอะฮะเขาอยากแสดงอะไรก็ปล่อยเขาแสดงไปฮะไม่แรงหรอกฮะ
ไม่แรงเหรอฮะ
ไม่แรงให้เขาแสดง
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอฮะ
ก็มันธรรมดาฮะการไปไหนมาไหนหรือจะทำอะไรนี่มันก็ อยู่ที่มุมมองแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
ก็ขนาดที่อย่างคลิปที่ของคุณดนัยเอาออกมาเนี่ยผมก็ต้องเรียนตรงๆว่า มันชัดเจนอยู่แล้วแต่ก็ยังบอกว่าเป็น AI ได้เขาก็ยังบิดไปได้เขาพูดได้ทุกอย่างอยู่แล้วเรา
ใช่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 เอาละครับก็ถึงประเด็นที่เขาอยากรู้กัน ไม่ใช่เฉพาะรัตนเศรษฐ์เท่านั้นนะอีกหลายบ้านอีกหลายคนทีเดียวเขาก็ทยอยตบเท้า ลาออกจากพปชรมันเกิดอะไรขึ้นฮะเนี่ย
ผมอยากเรียนตรงๆได้ด้วยนะครับกับคุณดนัยอมรรัตน์แล้วก็พี่น้องประชาชนเลยก็คือว่า
ค่ะ
ครับ
ข่าวเมื่อวันอังคารเนี่ยตอนช่วงเย็นๆเนี่ย วันที่10ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มมีข่าวออกมาว่า วิรัชลาออกยกบ้านยกครัว ทำนองนั้นน่ะ แล้ว ก็มีข่าวออกตามมาอีกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย สอบ20 สส ที่ กระทำผิดข้อบังคับพรรค ผมก็เห็นแต่ผมยังไม่เห็นได้ที่บอกว่าลาออกยกบ้านยกครอบครัวเนี่ย
ครับ
แต่พอสักประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยเอาเห็นแล้ว
ค่ะ
พอเห็นแล้วก็ ตอนเช้าเมื่อวานเนี่ย ก่อนที่คุณดนัยจะเปิดคลิปก็มี เจาะลึกทั่วไทยก็โทรมาให้ผมบอกผมก็บอกว่าผมขออนุญาต เช็คข้อมูลรายละเอียดก่อน
ครับ
จนถึงวันนี้ผมมายืนยันกับทาง คุณอมรรัตน์แล้วก็คุณดนัยได้เลยว่าพี่น้องด้วย
ครับ
ค่ะว่า
ยังไม่ได้ออกยังไม่ได้เซ็นออกเลย อธิรัฐรัตนเศรษฐ์ก็ยังไม่ได้เซ็นออกส่วนคนอื่นที่เซ็นไปออกก่อนหน้านั้นก็มีอยู่ประมาณ4 ท่าน
ครับ
ซึ่งตอนช่วงนั้นเนี่ยเขาจะเตรียมลงสมัครสวแต่ก็ติด
ครับ
อีกคนหนึ่งคือวลัยพรไม่ได้เขียนได้อยู่ในโผก็เป็นอาจารย์วลัยพรรัตนเศรษฐ์ที่เป็นอดีตสสเมื่อคราวที่แล้ว
ครับ
ก็ เป็นอาจารย์เป็นคณบดีในส่วนของมหาวิทยาลัยเอกชนหนึ่ง ก็ลาออกไป
ครับ
ส่วนผม อธิรัตน์เนี่ยก็ยังอยู่ ก็เรียนตรงๆนะฮะยังไม่ได้ออกไปไหนเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเพราะ
ครับ ครับ
ท่านเลขามาใหม่เลย ลาออกไม่พอใจผมยังไม่ลาออกเลยเพราะฉะนั้นจะไปเป็นข้อตอบยังไงเพราะฉะนั้นเลยขอตอบแค่นี้ไว้ก่อน
โอเค โอเค เอาได้
สำหรับ
เอากันในชั้นนี้ก็คือตัวคุณวิรัชเองก็ยังไม่ได้ลาออกจากสมาชิกพรรค
ยังไม่ได้ลาออกจาก
ขณะเดียวกัน
คุณอภิรัตน์
คุณอธิรัฐ
ใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ได้ลาออกถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ที่ลาออกไปแล้วก็จะมีคุณทัศนียาคุณทัศนาพร
คุณตติรัตน์
คุณวลัยพรนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ คุณตติรัตน์กับคุณทวิรัตน์ก็ไปแล้วใช่ไหมฮะ
นะฮะ
ก็ที่เหลืออยู่ก็คือคุณพ่อก็คือคุณวิรัชแล้วก็คุณลูกอีกคนหนึ่งก็คือคุณอธิรัฐที่เป็นอดีตรัฐมนตรีถูกไหมฮะ
ถูกครับ
โอเค อีกสองคนจะออกเมื่อไหร่
จะออกไหมคะ
คือเกิดจะออกก็ให้มันครบรอบเป็นครั้งๆไป ในตามที่ เรากระทำกันมาแต่ถ้าอยู่ก็อยู่ต่อเลยไม่เข้าไม่ออกบ่อยๆแล้วครับ
ครับครับครับเข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังพออยู่ได้ผมก็อยู่แต่ถ้าเผื่อ เหมือนกับที่ว่าจะให้ผมเนี่ยตกกระไดพลอยโจรเนี่ยบางทีผมก็ ต้องมาพิจารณาทีหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ผมจะมาเข้ามาต่อตรงนี้ว่า
ครับ
ในเมื่อว่าเขาลาออกก่อนหน้านี้ไปแล้ว 3-4 เดือนเนี่ย
ครับ
ทำไมต้องมาเชื่อมโยงกันกับในส่วนของคลิปที่ปล่อยออกเมื่อวานที่ทางคุณดนัยเนี่ยมาเปิดคลิป
ครับ ครับ
ตรงนี้เท่านั้นเอง
อืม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 
เพราะ ส่วนตรงนี้ส่วนคนอื่นที่มาออกพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นคุณอดิรันไม่ว่าจะเป็น คุณพรชัยหรือจะเป็นใครอีกหลายๆคนนะไม่อยากเอ่ยชื่อคือ
ครับ
ลาออกไปหน้าแล้ว 2-3 เดือนเนี่ยแต่เอามาจับรวมกันว่า
ครับ ครับ
มาออกจากที่มีการประชุมใหญ่
โอเคโอเคโอเค
นะ ตอนนี้ขอแจ้ง
โอเคโอเคเอาเป็นว่าครอบครัวรัตนเศรษฐ์ก็มีคนลาออกจริงแต่ไม่ใช่ทุกคนและไอ้ที่ลาออกก่อนหน้านี้อ่ะสรุปกันอย่างนี้ถูกไหมฮะ
อืม
ถูกต้องครับ
นะฮะ ก็จะมีคุณทัศยาทัศนาพรคุณวลัยพรคุณตติรัตน์คุณทวิรัตน์อันนี้เขาก็ไปแล้วล่ะ
ไปแล้ว
อันที่ยังเหลืออยู่ก็คือคุณพ่อก็คือคุณวิรัชแล้วก็ คุณอธิรัตน์ที่เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมโอเคก็เหลืออยู่2คนนะครับ ที่เมื่อกี้ผมถามว่าที่เหลืออีก2คนคุณวิรัชคุณทัธิรัตน์คุณ อธิรัตน์ จะลาออกเมื่อไหร่นี่ตอบอีกทีสิครับว่าจะลาออกเมื่อไหร่หรือไม่ลาออก
ตอนนี้ยังไม่ยืนยันเลยฮะเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ทางการเมืองนิดหนึ่งเพราะว่าผม
ไม่ยืนยัน
มันก็สับสนเนี่ย บางครั้งก็เหมือนว่า คนที่ปล่อยข่าวออกมาหรือที่คุณดนัยปล่อยคลิปออกมาแล้วก็มาผสมผสานกันมีคนสัมภาษณ์ผมตลอดเลย
ครับครับ
ผมบอกวันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ได้ตัดสินใจเลย
ครับ ครับ
มีหนึ่งผมไปที่พักก็เจอนักข่าวสัมภาษณ์ที่ออกข่าวมาเมื่อสัก2
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วว่ากินเหล้าลุงเมาแล้วเตะลุงผมก็พูดไปจากความรู้สึก
ครับ
แต่พอวันนี้มันก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
เรามันเป็นตัวที่ทำให้เขานั่นหรือเปล่าก็ต้องมาพิจารณาอีก
ครับ
ยังมีเวลาอีกฮะ
ยังมีเวลา
ไม่ใช่ว่า
มีเวลาไม่ต้องรีบ
เอาเป็นว่าวันนี้คุณวิรัช ไม่ยืนยัน จะออกหรือไม่จะอยู่ต่อหรือไม่ไม่ยืนยันขอดูสถานการณ์ไอ้คำว่าขอดูสถานการณ์หมายถึงสถานการณ์ภายในพรรคพปชรหรือสถานการณ์ทางการเมืองในภาพรวม
ครับ ต้องดูพร้อมกันทั้งสองอย่างเนี่ยผมต้องเรียนนะ ผมก็ผ่านการเมืองมานี่ถ้าปีนี้ก็ปีที่39แล้วอ่ะมันก็มากปะมันจะไปไหนมาไหนมันก็
ครับ
ลำบากแล้วองคาพยพเรามันก็เยอะ
ครับ
นอกตัว บุคคลที่ว่าที่ผู้สมัครมีแค่นี้แล้วยังมีอีกหลายท่านเลยอ่ะ ก็เขาก็รอกันอยู่ก็รอดู
อืม
นะครับตรงนี้ก็ขอสัมภาษณ์งวดหน้าแล้วกัน
ได้ ไอ้เมื่อสักครู่คุณวิรัชใช้คำว่าก็รอดูกันอยู่ไอ้คำว่ารอดูกันอยู่
ครับ
คุณวิรัชก็บอกว่าไม่ใช่เฉพาะตัวคุณวิรัชคนเดียวนะยังมีอีกหลายคนทีเดียวที่เขารอดูกันอยู่รอดูสถานการณ์ทั้งภายในพรรคด้วยและการเมืองที่ภาพใหญ่ด้วยอีกเยอะไหมครับที่รอดูสถานการณ์
อืม
ตรงนี้พูดไม่ได้หรอกครับอย่าที่ไปเน้นหรืออะไรเลยเพราะว่า ยังไม่มีการเลือกตั้งถ้าเผื่อมีการเลือกตั้งเราก็ยังพอจะสรุปกันได้
อ๋อ
บางครั้งก็อยู่กันไปก่อน เขาก็ว่ากันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ไอ้คำว่าอยู่ๆกันไปก่อนฟังซุ้มเสียงมาดูเซ็งๆอย่างไรไม่ทราบนะ
ดูไม่เต็มใจอืม
อยู่ๆกันไปก่อนเหมือนเซ็งๆอย่างไรไม่ทราบ
อืม
ก็มันก็เหมือนอะไรอ่ะ คุณดนัยเรามันบางครั้งมันก็เป็นใบตองบ้างบางทีมันก็เป็นใบสีบ้างมันก็ ต้องดูจังหวะเอา
อืม
บางครั้งเราก็เป็นใบตองบางครั้งเราก็เป็นบายสี
ไปสิ
ครับ
ถ้าเป็นใบตองก็ราคาถูกหน่อยถ้าเป็นบายสีก็คือประดับประดาเสร็จสรรพเรียบร้อยมันก็ดูมีคุณค่าขึ้นมาเยอะถูกไหมฮะ
ก็เวลาเขาจะใช้ก็เราก็เป็นสีแล้วก็เขาก็เฝ้าถนอมก็ พอพจอมเจิมจันทร์มันก็หันษาเนี่ยพอเสร็จงานเขาก็ทิ้งลงในคงคาเราวิรัชก็เลยลอยไปมาเป็นทองก็แค่นั้นอ่ะ
ก็เป็นแค่เศษใบตองว่างั้นเถอะหลังจากที่เขาใช้แล้วเขาทิ้งแล้วว่างั้นเถอะ
อืม
เอ๊ะ
อ๋อ
ตกลงลุงป้อมทิ้งคุณวิรัชเหรอ
ผมไม่ได้บอกว่าใครทิ้งใครผม
อืม
บอกพูดว่าบางครั้งมันเป็นใบสีบางครั้งมันก็เป็นใบตอง
อ๋อ
ซุ้มเสียงนี่น้อยใจมากเลยนะเนี่ย
ก็บางครั้งมันก็มีบ้างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหมดใจหรืออะไรผมก็ยังทำงานได้ต่อ
อืมอืมแต่
แล้วก็คุณดนัยก็เห็นว่าที่หนึ่ง
ครับ
พูดอะไรคุณอะไรก็ถามตรงตอบตรง
ครับครับ
ไม่มีอ้อมก็ไม่มีอะไรเลยที่ตลอดชีวิตในทางการเมืองพูดตรงๆว่ากันตรงๆไม่อ้อมค้อม
ครับ ครับครับ
ทำใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ครับครับ
อืม
มันจริงไหม
อย่างเมื่อกี้ตอนที่คุณดนัยถามผมว่า
ครับ
ตรงนี้มีจริงไม่ใช่สิผมก็บอกแล้วไงที่ตอนที่สามารถก็มาออกมาบอกอย่างนั้นผมก็บอกว่ามันไม่ใช่ AI จริง
อ๋อไม่ใช่ AI มันของจริงเลย
ก็แค่
อืม
ว่างั้นเถอะอืมอืมอืม
ก็ของจริงแล้วใครจะเบี่ยงเบนประเด็นหรือใครจะมาพูดอะไรมันก็
อืม
ข้อที่จริงงานแรกก็คือท่านปลัดสุทธิพงศ์เขาออกมายอมรับแล้วก็เสียงท่านนะ
ครับ
แล้วเสียงที่สองที่ออกมาระหว่างกับ อดีตรัฐมนตรีดีมันก็ใช่มันใช่หมดแล้วมันจะไปตอบว่าอย่างอื่นไม่ได้หรอก นะฮะ
อืมอดีตรัฐมนตรีดีคุณชัยวุฒิเหรอก็ใช่เหมือนกันใช่ไหมฮะเสียงใช่เลยใช่ไหม
มัน แล้วผมก็ยังยืนยันอีกว่าคุณดนัยกับผมก็ไม่ได้เป็นคนเอาคลิปไอ้ตัวนี้ไปให้คุณดนัยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครให้คุณดนัยออกมา
อืม ครับ ครับครับผมถามนิดนึงสิครับ คนในแวดวงการเมืองเวลาเขาจะอยู่หรือเขาจะไปเวลาเขาจะเดินไปกับใครอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ เขาจะดูหน้าตาของพรรคเขาจะดูหน้าตาของผู้บริหารบางครั้งพอคลี่ชื่อผู้บริหารคลี่ออกมาปั๊บรู้เลยพรรคนี้ ไปต่อไหวไหม จะไปต่อในสภาพทุรกทุเลหรือไม่อะไรประมาณนั้น เป็นการดูเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าเอ๊ะจะไปด้วยหรือเปล่าจะอยู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้เป็นจริงเป็นข้อเท็จจริงไหมครับที่คนในแวดวงการเมืองบางทีเขาก็ดูกันอย่างนี้ดูหน้าดูตาดูชื่อผู้บริหาร
อืม
บางครั้งมันก็ตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจอ่ะใจมัน
อืม
ชอบในส่วนตรงแล้วก็ไปได้
อืมถ้าใจชอบก็จบอืม
ถ้ามีใจ
อ่า
ถ้ายังมีใจ และถ้าดูหน้าดูตาผู้บริหารชุดใหม่มันพอไปได้พอมีศักยภาพก็โอเค
อืม
แต่ถ้าใจมันอยู่ในสภาพ 50-50 ซะแล้ว คันเหลือบไปดูชื่อผู้บริหารชุดใหม่ โอ้โหไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอกอย่างนี้ไม่รอดหรอกไอ้อย่างนี้โอกาสที่จะไปก็สูงถูกไหมพูดกันตรงๆ
อันนี้คุณดนัยพูดเองแต่ของพวกผมเนี่ยมันอาจจะต้องมีอีกหลายๆอย่างที่เราจะต้องมาเพราะผมก็ไม่ได้เดียวอ่ะมันก็ยังมี พรรคพวกพี่น้องอะไรอีกหลายคนเราก็ต้องมานั่งประชุมคุยกัน
อ๋อ
และว่ากันไปว่ากัน
ครับ ก็พูดง่ายๆคุณวิรัชนี่เข้าข่ายเป็นคนมีสัมภาระเยอะ เพราะว่าจะ <laughs> มีลูกน้องมีพี่เพื่อนน้องร่วมกลุ่มเดียวกันร่วมเรือลำเดียวกันมา ถ้าจะไปก็ต้องคุยกันว่าจะเอากันอย่างไรประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ถูกครับ
โอเคจะตัดสินใจได้เมื่อไหร่ฮะ
ส่วนยังสภายุบเมื่อไหร่ไปว่ากันอีกทีฮะ
อ๋อรอให้สภาให้มาตัดสินใจคิดอีกที
รอสภายุบเลยเหรอฮะ
หรือเหตุการณ์ทางการเมืองมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่เราก็คอยมาคุยกันเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย วันนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
ครับ
ก็อยู่อย่างนี้หรือจังหวะไหนก็เดี๋ยวผมจะบอกคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์เลย
โอเค
ว่า ผมลาออกผมก็จะยื่นใบลาไปให้ท่านให้
โอเค
ท่านได้เลยแต่วันนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้ออกเลยและ
โอเค
ยืนยัน
ที่ข่าว
โอเคโอเค
กด
โอเค
ก็ตอบ
ได้ กราบขอบพระคุณมากครับคุณวิรัชครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
เดี๋ยว ที่มันจะเสียหายก็คือว่าถ้าที่ผมบอกว่าออกข่าวแล้วบอกว่าออกยกครัวเพราะว่า มีเลขาพรรคคนใหม่ผมก็บอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่หรอกนะครับ
ครับ
ฮะเดี๋ยวจะมาเข้าใจผิดเพราะว่า ก็รักกันชอบกันอยู่เพราะผมเองนี่ก็คุณดนัยก็คงรู้ว่า
ครับ
ผมนี่ประเภทที่มีไมตรีกับทุกคนไม่ได้ สายเหี่ยวอ่ะผมก็เป็นประเภทที่สมานสามัคคี
ครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่มีฮะ
โอเคได้ครับได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวไว้รอฟัง
เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับ โอเค
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ค่ะเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐตอบตรงๆเหลืออีก2ยังอยู่แต่ที่ไปก็หลายคนอยู่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเป็นว่าทั้งบ้านนะ
ไปละ
ยังอยู่กับพรรคบ้านป่าแค่สอง
ใช่พ่อลูก
ก็คือ คุณวิรัชและก็คุณอธิรัตน์
คุณรัฐกับคุณอธิรัตน์ ใช่อดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ไอ้ที่เหลือไม่ว่าคุณ
คุณทัศนียาคุณทัศนาพรคุณตติรัตน์คุณทวิรัตน์
และรวมถึงคุณวลัยพร
คุณวลัยพรไปแล้ว
ไปหมดแล้ว แต่พยายามจะอธิบายว่าไปด้วยสาเหตุอื่นๆแล้วไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
ตามนี้ ไม่ได้เพราะเปลี่ยนเลขาพรรครอบล่าสุด
แต่ถามว่าวิรัชกับอธิรัตน์ที่ยังอยู่ยังมีชื่อคาเป็นสมาชิกพรรคพปชรอยู่ จะยังอยู่
อีกนานไหมตลอดกาลไหมไม่
อีกนานไหม จะอยู่อีกนานไหมคำตอบคือไม่ยืนยันขอดูสถานการณ์
ใช่ถ้ามีการยุบสภาหรือมีการเลือกตั้งเนี่ยคิดว่าคุณวิรัชน่าจะตอบได้ชัดเจน
ขอดูสถานการณ์แต่สถานการณ์ที่ขอรอดูก่อนนั้นก็ดูทั้งสถานการณ์ภายในพรรคเอง
ค่ะ
และสถานการณ์ในภาพรวมทางการเมือง
ใช่ ยังไม่ต้องรีบตอบยังมีเวลาดูทรง
แต่ขณะเดียวกันนะฟังไปฟังมา แกน้อยใจ
แต่อยู่ก็ไม่มีความสุขนะอยู่แบบเนี้ย
ฟังดูอย่างนี้ไม่มีความสุขหรอก
ไม่มีความสุขอยู่กันไปแบบไม่มีความสุข
เหมือนอยู่เพื่อรออะไรบางอย่าง
ค่ะรออะไร
นั่นไง
<laughs> รออะไร
เพราะแกถึงขนาดเอ่ยว่า ครั้งหนึ่งแกเป็นใบสี ที่ผู้ใหญ่เขาหยิบฉวยไปใช้งาน
แต่ตอนนี้
แต่หลังเสร็จพิธีก็โยนทิ้งลงแม่น้ำกลายเป็นเศษใบตอง
แห้งๆด้วย อ่ะ